นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงบ้างวันนี้สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
เอาสบายแต่ใส่แมสอ่าวันนี้นะคะคุณครูมีเรื่องจะมาเล่าให้นักเรียนฟังค่ะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมีการบ้านให้นักเรียนกลับไปทำมานะคะลูกเป็น การบ้านเกี่ยวกับเมนูอาหารที่นักเรียนชอบ หรือเมนูที่คุณแม่ชอบทำให้ทานอ่ะ กินปุ๊บคิดถึงคุณแม่ปั๊บเลยเจอเมนูนี้ฉันคิดถึงแม่ฉันเลยอย่างเงี้ยเอาอาหารง่าย ๆ เป็นอาหารในท้องถิ่นของนักเรียนนะ ของบ้านเรานะ ไม่ต้องไปเอารูไม่ต้องไปเอาอย่างอื่นนะ แล้วชั่วโมงหน้า คุณครูจะให้เอามาทำที่โรงเรียน ดีไหม
โอ้ ครูว่า
ทำไมอ่ะ ดีนะ โอเค ชั่วโมงเจอกันชั่วโมงต่อไปนะคะ
โอเคค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู ขอบคุณค่ะคุณครู
ไปละ
พวกแกจะทำเมนูอะไรกันอ่ะ
ฉันไม่รู้สิ ฉันก็ทำอาหารไม่เป็นด้วย ฉันก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน ทำไงดีเนี่ย
แต่ฉันว่าในท้องถิ่นของเราก็มีวัตถุดิบตั้งเยอะแยะ และที่สำคัญ เป็นเมนูที่แม่ของฉันชอบทำให้กินด้วย เมนูนั้นก็คือ
คือ
ไม่บอกหรอก เดี๋ยวพวกแกก็ลอกฉันสิ
ขี้เหนียว
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ทำอะไรอยู่คะ
แม่ทำกับข้าวอยู่ค่ะ
แม่ว่างคุยแป๊บหนึ่งไหมคะ
ได้สิ ว่างเสมอเลยค่ะ
พอดีว่าคุณครูให้ทำเมนูในดวงใจ แล้วนำไปเสนอ หนูคิดถึงฝีมือแม่เลยนะคะเนี่ย
อือหือ
เลยจะทำให้ แม่สอนวิธีทำให้หน่อย แม่จำเมนูที่หนูชอบได้ไหมคะ
เอ๊ะ
ใส่หมูสับใช่ไหม
เย้ แม่จำได้ด้วย
จำได้อยู่แล้วสิลูก เดี๋ยวแม่อ่าบอกว่าลูกอ่ะต้องไปเตรียมอะไรบ้าง หลักๆก็มีกะหล่ำปีกับหมูสับ
ได้ค่ะ กะหล่ำปลีหนูจะไปขอสวนคุณป้าในหมู่บ้านดีกว่า แต่หนูต้องไปซื้อหมูก่อน ถ้าได้ของครบแล้วเดี๋ยวโทรนะหานะคะ
ค่ะได้จ้ะ
ของครบแล้ว โทรหาแม่ดีกว่า
ฮัลโหล เป็นยังไงของครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วค่ะแม่
งั้น เรามาเริ่มทำกันเลย ขั้นแรก เตรียมของใส่จานไว้ให้เรียบร้อย เราจะมาล้างกะหล่ำกันก่อน โดยใส่เกลือลงในน้ำ จากนั้นผ่าครึ่งกะหล่ำนำไปแช่ในน้ำเกลือทิ้งไว้สิบนาที แล้วล้างออกนะลูกแกะกะหล่ำออกเป็นชิ้นๆ ต่อไปแกะเปลือกกระเทียมเตรียมไว้ เรามาเริ่มทำกันเลยนะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อย เปิดไฟอ่อนนะลูก นำกระเทียมที่แกะแล้วไปทุบแล้วใส่ลงในกระทะเลยพอกระเทียมเริ่มสุกใส่หมูสับลงไป ปริมาณตามใจชอบได้เลยนะ ผัดจนหมูสุก จากนั้นใส่กะหล่ำปีลงไป รอสักพักผัดกะหล่ำปีให้สุก ตรงนี้ใช้ไฟแรงหน่อยนะ ค่อยเบาไฟตอนใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปบริบริเวณขอบรอบๆกระทะประมาณสองช้อนโต๊ะ เพื่อให้น้ำปลาไหม้นิดหน่อยก็จะได้หอม ผัดจนเข้ากันจากนั้นตักใส่ลงในจานได้เลยจ้ะ
เย้ เสร็จแล้วค่ะแม่
เก่งมากลูก
พวกเธอทำเมนูอะไรกันล่ะ
พวกเราไม่บอกหรอกอย่า
โอ้แค่นี้ทำเป็นขี้งกไปได้
นักเรียนทั้งหมดทำทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน อ้าวไหนวันนี้ใครทำเมนูอะไรมาบ้าง ใครจะออกมาเป็นคนแรกคะ
ผมครับครู
ไหนมาดูสิ มันคืออะไรคะ
ไข่เจียวโอวัลตินครับ
ทำไมมันดำอย่างนี้ล่ะคะลูก
โอ้
ดำจังอ่ะนั่งก่อนนะนั่งก่อนเดี๋ยว คนต่อไปค่ะ
หนูค่ะ
ค่ะอะไรคะลูกมาออกมาเลยอ่ะเดี๋ยวขยับให้
เมนูที่หนูทำในวันนี้ เป็นเมนูโปรดที่แม่ชอบทำให้กินตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่น หาได้ง่าย เป็นสูตรของคุณแม่ เมนูนั้นก็คือ
คือ
กะหล่ำปลีหมูสับผัดน้ำปลาค่ะ
ว้าว น่าทานไหมคะ
น่า
อ๋อน่าทาน
เพื่อนๆอยากลองชิมไหมคะ
อยาก
อ่างั้นมาลองชิมกันเลยค่ะ มาลองชิมดูอ่า อร่อยไหมลองชิมอร่อยไหม